เดิน เที่ยวสวนเบญจกิติ ตอนบ่ายแดดร้อนมาก เข้ามาหลบ แอร์เย็นๆข้างใน สวนเบญจกิติแห่งชาติสิริกิติ์ นี่เป็นถนนรัชดานะครับ รัชดา แต่พักเข้าห้องน้ำแล้วกินน้ำเย็นๆนะ แต่หาคาเฟ่นั่งก่อนนะฮะ ตรงนี้สวยนะ ทองสวย เขาออกแบบสวยมากอย่างเงี้ย สีออกทองทอง ประตู บานประตูไทยมา เราลงชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างจะเชื่อมต่อกับไอ้ MRT ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ แล้วมีห้องทาง นิทรรศการอย่างนี้นะ ห้องเล็กๆโชว์ ผลงานของ พวกขยะพวกรีไซเคิลพวกนี้ เอามารีไซเคิลได้ เป็นรูปไอ้ มีภาพ นี่ก็เนี่ย เป็น ตัวการ์ตูน ด้วย นี่ลง อันนี้ นี่ลงขึ้น นี่ลง ไปข้างล่าง ข้างล่างเป็นร้านอาหารนะฮะ เป็นคาเฟ่ หาคาเฟ่นั่ง สตาร์บัคนี่เป็นสตาร์บัค เดลิควีน MK มีฟู้ดสตรีทชั้นล่าง ร้าน After You นี่ก็เป็นพวกประติมากรรมติดผนังสวยๆฮะ เดินรีวิวถึงนู่นนะ นี่ทำจากผ้า สวยนะ แอร์เย็นฉ่ำดีจังเลย ไปเดินสวน เบญจกิติร้อนมาก ทำจากผ้า รูปปั้นยักษ์ เป็นไม้ แกะสลักติดผนัง สวยงาม นี่เป็นผ้าเหมือนกันเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ อยู่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์